ตัวที่ล็อกอะยังอยู่ และตัวที่ไม่ล็อกอะไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
โจรนึกว่า เอาลากไปก็ได้ แล้วเล่าแล้วเอากระแตแล้วมือแต่ล้อไปก็ได้
เอ้า
โจรโคตรฉลาด
ฉลาดนะ
ฉลาดโจรฉลาด ตัวที่ล็อกยังอยู่แต่ว่าตัวที่ไม่ล็อกไม่อยู่ ฉลาดแต่โจร เซ็งเลย เซ็งเลยทีนี้ มันต้องล็อกอยู่ทุกที่อ่ะ ตัวไหน เข้าเซเว่น
ไม่ใช่เซเว่นเข้าไม่ได้เนี่ย อันนี้ไม่นี่อันนี้ไม่ใช่เซเว่นอันนี้ซีพีเข้าหาได้ไหม
พี่เหรอ
เออไม่ใช่เซเว่นเนี่ย เข้าไม่ได้
อะไร แล้วทำไมคนเข้าไปได้นั่นทำไมเขาเข้าไปได้
เอาไม่รู้เห็นประตูไม่เปิดนะเมื่อกี้ ตอนแรกประตูไม่เปิดอ่ะ
มันก็เข้าไปได้เหมือนกันเนี่ย
ไปหาซื้อสีตามความฝันของเราดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนี่
ไม่รู้ ไม่รู้
เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ไม่รู้อ่ะ
ดูรถด้วย